เอาละครับประกาศสวัสดีทุกท่านนะที่มาชมคลิปนี้นะฮะ ก็ผมผมโต๊ดคูนะฮะกับ มายคราฟนักสืบ ความเร็วกูเนี่ย ได้เด้ จากหายตาเอ๊ะหายหน้าหายตากันเป็นนานเป็นสัปดาห์มายคราฟนักสืบ ก็มีอะไรปรับปรุงใหม่นิดหนึ่งที่ผมก็ไม่เข้าใจ โอเคก็ไปเริ่มกันเลย ขออภัยนะครับผม อ่ามามานะครับมานะครับ โอเค วันนี้ ขออะไรมาก ขออย่างเดียว ขอเป็นคนดี คลิปก่อนเป็นคนร้ายคลิปนี้เป็นคนดีไม่เป็นไร เป็นนักสืบก็ได้ไม่เป็นไรฝึกหัดไปได้ขอแค่ไม่อยากโดนฆ่า อ่า ไม่ได้ผู้ร้ายก็มานะจิ๊บจ๊บอุ๊ยตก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  ผมใช้เวอร์ชันหนึ่งจุดเก้านะครับผม มีเกาะมีเกาะมีเกาะ ใช้ใช้หนึ่งจุดแปดก็ใช้ได้นะ ไอ พี เซิร์ฟผมจะให้ใต้ description นะฮะ โอเค อีกยี่สิบวิรอแป๊บนึงครับผม ยี่สิบวิเองไม่ไม่นานหรอกนะ อันนี้ อี พี สองนะ อี พี สอง จะมาเล่าเรื่องของ ถ้าผมได้เป็นโคนันผมก็จะเล่าเรื่องของโคนัน ถ้าผมได้เป็นโมริผมจะเข้าเล่าเรื่องของโมรินะฮะแต่ผมเป็นผู้ร้ายผมจะเล่าเรื่องผู้ร้ายเลยโอ้โหหลายร้ายจริงๆนั่นแหละเนี่ย ไป อู้ตกตกตกไม่ตกเว้ย เริ่มนะฮะโอเค โอ้โหเริ่มปุ๊บแรกปั๊บนะฮะ ด่านนี้อีกแล้วเหรอ โอ้ด่านอื้อหือ อื้อมาให้เดินได้ฮะมาให้เดินได้ แต่เปิดกล่องไม่ได้นะ นี่ skin ผมนะ skin ผม อ๋อนี่ไงเครื่องตรวจสอบ ด่านนี้คงเคยเล่นแล้วเออเคยเล่นไงเออก็เคยเล่นไง เออเคยเล่นเออเคยเคยเคย คิดว่าเคยโอเคเริ่มละ โหเริ่มแล้วจะไปก๊อปไปก่อนเดี๋ยววะเนี่ย ชึบมีไหมมีไว้โอคาโนครับโอ้โหโดนโดนโดครับ มึงมาเป็นโดนัลโดฮะ ชึบว้ายเดี๋ยว โลกูเยอะ กูเพิ่งไปตัดโอ้ยเดี๋ยวไปกันตรงนั้นนะ เฮ้ยเจอกล้องยึดโดยึดโดเปิดแล้วได้โอ้โหดาบ ดาบหินถือว่าโชคไม่ดี ไม่ดีบ้าสิ โชคดีอาจจะมีแรกๆมั้งฮะในผมมันไม่ค่อยดีอะ ไม่ใช่ไม่ค่อยดีหรอกโคตรไม่ดีเลย เราไปอยู่บนเกาะกลุ่มเอาไว้ดีกว่านะฮะ มันอาจจะมีพลังงานบางอย่างที่สิงสถิตอยู่โลกใบนี้ ก็เป็นได้โอ้โหมึงได้หลายอย่างมากครับผม เออเร็วๆเริ่ม ตามมาลุ้นกันเถอะว่าเราจะได้เป็นอะไร จะเป็นอะไร โอ้โหออกมาแล้วเป็นนักสืบธรรมดา โอเค เราจะมาเล่าเรื่องนักสืบกันนะฮะ ทีวีก่อนผมจะเป็นผู้ร้ายเอ้ยเอ้ยมึงมาบอกงี้เลยเหรอใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเราเป็นคนดี เราเป็นคนดี อย่ามาตีเราอย่างนั้นสิลูกเฮ้ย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 อะไรเนี่ย มึงตีมึงฆ่ากันทำไมเฮ้ยฆ่ากันทำไม ฆ่ากันทำไมอย่ามองหน้าข้าอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้นข้ากลัวแล้วอย่านะอย่าทำมาเลย อ้าวมันบอกกันแล้วมันบอกกันแล้วมันบอกกันแล้วโอ้ยก็ใคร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 กูตีตกเลยนะไม่เอาเดี๋ยว เดี๋ยวหากูเป็นผู้ร้ายไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดี เฮ้ยอย่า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 มองข้าอย่างนั้นอย่ามองข้าอย่างนั้นข้าเป็นคนดีแค่ไม่อยากเข้าฮะ เฮ้ย แค่ไม่อยากเข้ากดตรงนี้กดนะฮะถ้าตรงนี้มันกดมันจะอันนี้จะหายไปฮะน่าน่ะพูดไม่ขาดคำครับผม มึงกดอ่ะกูไม่ได้กด กูบอกว่ามึงกด มึงมาฆ่ากูทำไมอ่ะ โอ้ยอยากเลย อยู่ดีก็มาฆ่ากู มึงกดกูไม่ได้กดอีกสักตาครับผมอีกสักตา ไอ้ห่าเอ้ยเมื่อกี้มันกดนะทุกคนก็เห็นนะฮะเมื่อกี้มันกดนะฮะ โอ้ยวะอย่างนี้ละ มันเหมือนกันแหละโอ้ยน้องจะเลือกทำไม ไม่ต้องมึงลงไม่ต้องเลือกนะเออเออเออกูเนอร์กูเนอร์กูเนอร์ เราเล่นครับ โอเคด่านตอนนี้ ไอ้ด่านด่านนี้ไม่ใช่ด่านตอนนี้ มันไม่ใช่เราเราเป็นเราไม่คนใต้นะ โอเค ตอนนี้ก็จะมาเรียนแบบนักเอ้ยไม่ใช่ โอเคขอนอกเรื่องสักแป๊บนะฮะวันนี้เราก็จะมาเรียนแบบเรียนแบบ สกิทีวีนะฮะ ไอ้สกิทีวีพูดว่าอะไรวะ อะไรวะ เออเอาละฮะก็วันนี้ก็พบผมสกิทีวีนะโอเค ตามได้แค่นี้ว่ะโอเคกลับเข้ามาเรื่องละดีละเมื่อกี้นอกเรื่องมาสักแป๊บหนึ่งไม่ว่ากันนะ คลิปหน้าจะเราจะเราก็จะมาเรียนแบบพี่ขวัญนะฮะ พี่ขวัญนะพี่ขวัญเอ้ยเจ็บตก อ๋อแพ้แล้วคำหยาบนะ คลิปหน้าเราเราจะมาเรียนแบบพี่ขวัญฮะต้องไปดูต้องไปก๊อปกันฮะก๊อปปี้ก๊อปปี้โอเคเข้าเรื่องกันละ โอ้ยเป็นคนพูดมากนิดนึงฮะ เราเป็นไม่เป็นบาปเลยเอ้ยเราเราเกินบาปเลยซ้ำไป เฮ้ยแท้ เราอะหลายนิ้วนะ เธอไม่ต้องอ๋อเริ่มละไม่ต้องละไม่ต้องจีบละ เริ่มละเริ่มละคลิปหน้าค่อยจีบเลย อ่ะโหหายไปหมดเลยครับแล้วกูล่ะแล้วกูอ่ะมาแล้วโอ้โหด่านนี้ ชัดเลยด่านที่ผม ชอบที่สุด มันมีที่ที่แอบเยอะไงขอเป็นผู้ร้ายขอเป็นผู้ร้ายพูดเลยตรงนี้ดิฉันพัชชาขอเป็นผู้ร้ายค่ะ มันบักกล่องไม่ได้วะโอ้โหมันกันแน่นอน โอเค วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งตะเวนหาอาหารโอ้ยเปิดกล่องไม่ได้สักอันครับผมโอเคโอ้ได้ขนมมาเนี่ยอันก็พอใจแล้วจ้ะนี่ก็จ้ะ เดี๋ยวผมจะไปเปิดกล่องบนนั้นนะจ้ะ กล่องบนนั้นอาจจะมีกล่องที่เละที่เราไม่ค่อยเคยเจอนะจ๊ะ อันนี้ผมเลียนแบบใครก็ไม่รู้นะจ๊ะ ที่รู้มันไม่ธรรมดา โอ้ย คลิปนี้ <coughs> คลิปนี้ครับผมโอเคโอ้ยเจอใครวะ อันนี้ผมขอเป็นผู้ร้ายนะ ถ้าจะดีขอเป็นผู้ร้าย ผู้ร้ายดีฝ่านะ เพราะผู้ร้ายมัน ได้เปรียบอ่ะ พูดได้อย่างนี้ว่าได้เปรียบอ่ะ ไม่ใช่ได้เปรียบธรรมดาด้วยโคตรได้เปรียบอ่ะได้แบบ มาแล้วก็ทำมืออีกครั้ง สามไอ้ห้าสี่สาม สอง หนึ่ง โอ้ยขอปุ๊บได้แปดค่ะ เอาเอา ไม่ที่เข้าเนาะ โอเค โอเคโอ้ยแหลกแหลกขอโทษครับขออภัยกับความแหลกนะฮะเมื่อกี้จะแหลกบ้างฮะเอ้ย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 ผมเป็นคนดี ผมเป็นคนดี น้องเป็นคนดีผมเป็นคนดี อย่าไม่มีใครมองผมนะครับ ตาแล้วใจมันไม่มีใครสงสัยนะไอ้อ้าวผมมีดาบแล้ว ผมมีดาบแล้วจ้ะอย่ามาตีข้างนั้นจ้ะเฮ้ยมันอยู่มันอยู่คนเดียวเอ้ยโอ้โห นั่นนั่นเกาะหรือว่า skin วะนะ เฮ้ย นั่นมัน skin หรือเกาะ โหชัดเลยเกาะเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาตีกูทำไม มึงอย่ามาเลื่อนดิเฮ้ย มึงอย่ามาเลื่อนมึงอย่ามาเลื่อนมึงอย่ามาเลื่อนอย่ามาเลื่อนอะไรตายตายโอ้ตาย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 ชอบโบครับวิ่งหนีวิ่งหนีผมสายวิ่งครับผมสายโต้แล้วครับตอนนี้โอ้โหจะตายจะตายจะตายเลย เอาชีวิตข้าเถอะนะเอาชีวิตครับเอาชีวิตข้าก่อนเถอะขอโทษ ขอโทษ ฉันน้ำตาบอกฉันทีสี่ทางพอเรื่องโอเควิ่งก่อนวิ่งก่อนตอนนี้วิ่งก่อน ผมต้องไปหาพวกพวกพวกช่วยด้วยพวกพวกช่วยด้วยพวกพวกช่วยด้วย มึงจะทางตันแล้วพวกครับโอ้ตายตายโอ้ตาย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 ทางตันกูต้องตายสิครับอืม เพื่อนเอ้ย มึงก็ยืนนิ่งๆทำไมแล้ว มึงเห็นกูโดนไล่ตามมึงก็ช่วยกูบ้างเถอะเอ้ยบ้างเถอะนะ โอเค <coughs> อีกตาไม่ได้ ถ้าตาไปผมจะเป็นนักสืบนะผมถ้าตาไปผมจะได้เป็นนักถ้าผมเป็นนักสืบแบบชื่อสีสีฟ้านะ นั่นแหละผมจะได้อีกตาหนึ่ง อ้าว ครับอ้าวกูโดนเตะออกไม่เป็นไร นี่อะหกคนไม่เป็นไร โอ้ย ถ้าตานี้คือเราถ้าเราไม่ได้เป็นนะ เอ๊ะถ้าตานี้เราเป็นเราก็ถ้าตานี้เราเป็นเราก็ตอนนี้จบแล้วเราก็ปิดคลิปเลยนะ ถ้าตอนนี้เราไม่ได้เป็นเราก็ ไปต่อ โอ้บอเซเรียเดดาโอ้ปาซาลิเต ปึ๊บผมสายโดดอยู่แล้วนะผมรถเก่งโถ อาจจะไม่โอ้โหได้เลย บอกแล้วผมสายโดดเยอะ ไอ้ฮาบากนะผมขออนุญาตนะมึงฮะ ผมโซดโค ประกาศแม่งไปเลย โอ้ย มันไม่มีใครรู้จักหรอกนะโถเรายังไม่ดังอีก ยี่ห้าวินะผมรอรอไปก่อนนะ เรียกความลาวเรียกความลาว เรียกความนานโอ้โหเรียกความลาวอะไรกูเป็นคนลาวเหรอไม่ใช่ ผมเป็นคนใจผมเป็นคนใจ ผมไม่เคยออกมานะ เพิ่งจะออกมาครั้งแรก โอ้ยสัตว์รัสเซียเลย เออผมขอโทษนะฮะมันมีคนทักมาผมขออภัยนะโอ้โหเปิดใหม่นะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็ cast เสร็จผมจะบอกกันนะว่าผมจะไป cast อะไรต่อผมไม่อยากผมไม่อยากให้พวกคุณรู้นะฮะ เขาใครจบแล้วผมค่อยบอกนะ เออใครจะเปิดที่นั่นใหญ่เออก็พอก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาไม่ทันนะโอเค เราจะมาเปิดตรงนี้เออบอกก่อนนะครับผมลงน้ำนี่คือตายนะฮะ ตายสถานเดียวเดียวสถานใดนะโอเค จะโทรมาทำเตียแล้วครับผม โชคดีผมปิดเสียงนะ กูไม่ได้มานานแล้วตรงนี้ เออเละมะ โอ้ยแลกครับแลก แลกจริงเล่นจริงแลกแลกจริงนั่นเองแลกเองฮะ เฮ้ยเฮ้ยกูไปมั่วกูไม่เจอนะ โอ้โห ฟักเถอะฟักเถอะกูขอฟักเถอะ หืมขอบ้างเถอะเอ้ยลูกเอ้ย มีมะ โอ้ไม่มีว่ะ ไม่มีดาบเลยถ้าได้เป็นเวลาผมเลิกเลยเนี่ย มามามาพิจารณาโอ้ โอ้มาพิจารณาที่กูตัวแล้วไงไว้แล้วตัวตัวแล้วไงสิครับ ขอขอตัวทีครับอย่าไปชอบชอบพูดคำตัวคำผวนฮะ อืม ผมต้องไปเชียงให้เร็วสุดเชียงให้เร็วสุด ถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอ้กูได้เป็นคนธรรมดา ก็ก็ก็เป็นบุญร้ายเราก็ซวยไปเลย เดี๋ยวให้ใครใครมายิงกูเนี่ย โอ้กูดาบมาเลยสิ กลางคืนละขออภัยกับความแรกนะ คนดีผมเป็นคนดี กล่องไม่ดีผมเป็นคนดีเอาผมขึ้นมาเอากล่องเฉยๆ มันจะมาทำอะไรเลย ไม่ได้มอ แค่ขี้โกมอ ไม่มีกล่องให้ผมเลยเหรอ เดี๋ยวมามองนะอีกคันนึงนะจ๊ะ ออกไปสิคะ ออกไปสิ เอาออกไม่ออกคะ โอ้มึงไม่ออกแล้วเหรอเขาหาว่ามึงคนร้ายอีกโอ้ กูเชื่อกูเชื่อมึงเลยเนี่ยเอาละไม่ต้องสนใจมาก เอานี้วันนี้ผมจะห้าวนะ ผมบอกเลยนะฮะถ้าเราได้เป็นคนดีเราจะเราจะเล่นการหนึ่งนะวุฒิที่ดาบใครกูโดกูโดกูโดแล้วกูหนีครับ กูไม่รู้อะ ใครเป็นผู้ร้ายกูไม่รู้อะตอนเนี้ยกูวิ่งหนีเดียวอะ หืมได้ดับได้ดับหินมา ไม่รู้ว่ามึงไม่ใช่ผู้ร้ายหรอกกูจำได้แต่เนี้ยแต่เนี้ยไม่น่าไว้ใจ ไอ้เนี้ยไม่น่าไว้ใจ เนี่ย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  เพชรดิเอ้ยเราเอาเพชรเฮ้ย เราเอาเพชรดิ โอเควิ่งไปงั้นห้าวซะเหลือเกิน กูกูเกลียดเพชรทุกคนอะใครได้ขึ้นมา เออเพชร จากคนเพชรแล้วนะ มีกล้องหน้าไว้นะ เผื่อเราเผื่อเขาแบบหาเราเป็นผู้ร้ายนะ ผมเป็นคนดี นี่แถวๆนี้ เดี๋ยวตกตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะเห็นป่ะทุกคนคงจะเห็นนะแต่ผมซูมเข้าไปดูแล้ว นั่นน่ะไอ้เนี่ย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 ไอ้นู่นน่ะ นั่นแหละ มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นผู้ร้าย ตอนนี้เราก็ต้องไปล่ากันนะแต่สองคนนี้เสร็จแล้วนะไม่ต้องสงสัย แต่คนที่ไม่เข้ามาเช็คนะฮะผมจะฆ่าให้หมดนะ เฮ้ยเฮ้ยใคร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  เดี๋ยวผมจะมองนี้เลย อืมมีแต่คนย่องว่ะ ใครที่ขึ้นมาที่ไม่ใช่สามคนนั้นผมจะฆ่าให้หมดนะฮะเพราะมีความเป็นไปได้ที่สุดนะฮะจะมีคนเป็นในนี้ I K E O P เนี่ยเช็คแล้วแล้วก็ A M B เนี่ยเช็คแล้วเหลือแค่ I I S สปาแล้วก็ S Z I R แล้วก็ I X A Z เนี่ยไอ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 เนี่ยขึ้นมาละขึ้นมาละขึ้นมาละ นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะกูว่าแล้วกูว่าแล้วมันต้องมันต้องโหดอย่างนี้กูว่าแล้วกูว่าแล้วมันใน เอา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  เราแพ้ว่ะ ไม่เป็นไรอีกตาหนึ่งผมบอกแล้วอันนี้คือตาสุดท้ายนะฮะเอ้ยเออตาสุดท้ายแล้ว ทำไมออกมาได้วะ ไม่ออกสิพวก เลยตายแล้ว จะเริ่มแล้วแล้วออกสิเออออกให้กูละ อันนี้คือตาสุดท้ายนะพวก ผมบอกไว้ก่อนเลยนะตอนนี้ อยากเป็นผู้ร้าย อยากจะไปฆ่าพวกมึง ให้ตายกันที่ดา เลย ไม่อะไรมากมายเลยตอนนี้ ไปเข้ามาเอ้ยไม่มีนะครับผมโอเคอยากนี้ตายไม่อยากเป็นผู้ร้ายนะฮะ บอกว่าอยากเป็นผู้ร้ายจริง เมื่อกี้เป็นผู้ร้ายฆ่าตอนนี้อยากเป็นเออเริ่มละเราเอา สัตว์โดนเตะอีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไรโอ้โหสองร้อยสองร้อยวิมานี่ต่อพ่อมึงตายเถอะเอ้ยเพื่อนเอ้ย เอ้ยมึงกลัวเหรอเฮ้ยมึงกลัวบันไดเหรอมึงบ้าหรือเปล่า ไป อีสถานชุด ทุกคนในโลกจะไม่รู้ผมเป็นใครฮะผมเป็นนักวิ่งมืออาชีพกระโดดเลยกระโดดกระโดดไม่วิ่งนะ นี่นี่ซิกแซกเขาเรียกว่าสายซิกแซก แหลกนะแหลกแซกลิกคลิปนะฮะแหลกคลิปซิกแซกนะฮะโอเค อืม มันแล้วมึงอยากอุ้มไม่ได้ ขออภัยครับผม โอเค ในท้องยังเหมือนเดิมฮะท้องผมฮะ ใครอยากจะมาแคสเกมกับผมก็มาได้นะฮะ ดังไม่ดังก็มาได้ฮะติดต่อทางเอหน้าได้ครับผมโอเค ใครที่จะมาแคสเกมผมผมจะ ทิ้งช่องไว้ ดะใต้ description ฮะ ไม่ต้องกลัวจะไม่ดังฮะโอเค ดื้อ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  เดี๋ยวโอ้ยจะตกจะตกก็ตกไปนั่นแหละนะ เอาเชิบเอาเชิบอีกสิบวิครับผมตาท้ายฮะอีกสิบวิผมมาขอตัดต่อไปฮะ โอเคก็กลับมาอีกครั้งนะผมเมื่อกี้ผมตัดต่อไปนะชั่วคราวชั่วคราว โอเค นี่มีกล้องฮะตรงนี้มีกล้องจำไว้ฮะ จะมองมีไว้จำอะไรนะจำจำผู้หญิงนะจำไปกี่คนแล้วไม่ใช่ คนละเรื่องตบตาตัวเองก่อนนะครับ ผมจะบอกให้นะถ้าผมคนละเรื่องนะฮะถ้าผมไม่ได้บอกว่าผมจะพูดแบบคนละเรื่องถ้าผมไม่ได้บอกนะ ผมจะตบหน้าตัวเองนะจำไว้ อันนี้แค่เตือนก่อนไม่เป็นไรอันนี้แค่เตือน ลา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 ไอ้ทุบตะปัชดาเฮ้ยกองกูพี่ครับไอ้ห่า กูขอบ้างสิพี่ ตรงนี้ผมยากจนนะพี่โอ้โหโอ้โหรวยแน่รวยแน่เอาเลย ไม่รวยโอ้ยจะปีโดกูเหรอ ที่ผมเปิดมาเฮ้ยน่าจะเกินห้ากล่องนะ ที่ทำไม่เกินนะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าเออห้าละ เออยังไม่ห้านี่หว่าขาดหนึ่งกล่องเออกูเมาเลยเออใช่กูเมาเออนั่นแหละเออใช่เออไปไปเออเสียเวลาแค่นี้ เฮ้ยเหนื่อย ซื้อไปดีกว่าเผื่อผมได้เป็นผู้ร้ายไงไม่อยากดูร้ายโอ้ได้เป็นคนดีอีกแล้วจ้า มึงมามึงทำอะไรเนี่ยฮะ ฮะ ผมไม่เป็นผู้ดีฮะโอ้ผมเป็นคนดีอะมา เราจะไปเป็นโมริเอ้ยไม่ใช่โมริคนนั้นฮะ อ่าผมว่า ผมอะเสียงที่สุดนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ มีคนกำลังเช็คนะครับผมโอเค ไอ โอ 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 L E ฮะผ่านนะโอเคครับผม แล้วก็ ไอ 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 S T H E ฮะผ่านนะครับผมเออ เขียนธรรมดาเถอะเขียนธรรมดาเถอะขอร้องไม่ไหว โอเคที่ผมบอกมาเมื่อกี้ก็ ครบแล้วฮะ ไอ้มึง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 เป็นเอ้ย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 มึงเอ้ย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 มึงเดียวไปเปล่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปไหนเฮ้ยไปไหน ไปไหนไปไหนเอ้ยเอ้ยมึงเมามึงเมาเปล่า มึงรู้กูตามอ่ะจริง อะไรครับคิดว่าจะรอดเหรอพี่ มึงดาบเลยกูไม่กลัวหรอกจ้า อืมเกิดดาบเลยกูไม่กลัวหรอกจ้าแล้วเมื่อกี้มึงเป็นคนอะไรวะ เออผู้ร้ายจริงด้วยถ้ากูฆ่าคนผิดเนี่ยกูกูซวยนะ ไอ้กูบอกตรงว่าถ้ากูฆ่าแบบ ฆ่าผู้ดีนะกูซวยนะ เออกูไปได้ประมาณนี้ ถ้ากูถ้ากูตกคือตายเนี่ย เอ้ยเสี่ยงว่ะ ไอ้ไม่ตกโอ้โหเก่งมากู ชมตัวเองเจ๋วบ้าเจ๋วบ้าโหตรงนี้ไม่เสี่ยงว่ะ โอ้โห กูไม่อยากเป็นนักสืบนี่ตอนนี้ครับผม ไอ้ไอ้มีมีทางรอดมีทางรอดอ้าว ชนะแล้วเหรอ ชนะแล้วโอ้โหครับชนะแล้วครับผม ไม่เป็นไรละไม่เป็นไรละโอเค คลิปนี้ <coughs> คลิปนี้นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ขอเอ้ยไม่ใช่สิ คลิปต่อไปผมก็จะมาแคสเกม เกม เกมอาการนะผมโอเคมึงไม่ต้องรู้นะครับผมบอกไปอากาศเฉยนะอาการนะครับผมโอเคตอนนี้อืมขอขอบคุณที่ติดตามนะครับผมโอเคคุณกด subscribe นะฮะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะอย่าลืมฮะ แล้วก็ ขอบคุณนะที่เป็นกำลังใจให้ผมต่อมานะอาจจะมีช้าบ้างแหลกบ้างเหี้ยบ้างเร็วบ้างปัญญาอ่อนบ้าง ขออภัยนะผมโอเคคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีบายครับอ้าวที่กูบายได้แล้วเหรอ